เป็นไปได้ค่ะ ถามว่าจริงๆมีได้ไหมเชียร์เชื่อว่ามีได้ เชียร์ไม่เคยมีประสบการณ์รักที่ติดต่อกันทางโซเชียลเลยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเชียร์ว่ามันเป็นความน่ารักมากเลยนะคะ ที่แบบเขามีรักที่เกิดจากโซเชียลไม่ใช่ไม่มีแต่แค่ว่าสำหรับตัวเราเรายังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยค่ะ
ก็มีโอกาสทั้งเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงคนเราอ่ะบางคู่ก็เจอในโซเชียลไม่เคยเจอหน้ากันเลย แล้วพอมาเจอกันจริงๆก็อาจจะแต่งงานกันเลย บางคู่ก็อาจจะแบบไม่ประสบความสำเร็จ ผมให้สักแบบ 50-50%แล้วกัน
สำหรับตัวน้าเองนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ การที่คนสองคนจะรักกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องมีเคมีที่เราอยู่ด้วยกันจริง ๆ อันนั้นคือเคมีที่เราจะสัมผัสได้ว่าเขาใช่หรือว่าไม่ใช่อะไรเงี้ย
คิดว่าเป็นไปได้ไม่คิดว่าหลาย ๆ คนก็เป็นอย่างนั้น บางทีเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมากไม่ได้คิดว่าคนในโซเชียลก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือก คุยกันเสร็จแล้วค่อยออกมาเจอกัน
อาจจะรักกันในโซเชียลมันอาจจะไม่พอไหม เพราะว่าเราอาจจะต้องแบบอยากเจอหน้ากันจริง ๆ คุยกันจริง ๆ ด้วยจะเริ่มจากการแบบขอได้ยินเสียงหน่อยได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นใครก็ไม่รู้เราจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องสืบหน่อยก็ต้องรับบทนักสืบก่อน นี่แว่นแว่นแต่ถ้าเกิดได้แบบนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วค่ะ โอเคเลยค่ะ
ได้นะพี่ก็เล่นเกมด้วยกัน แล้วก็มาเจอกันมาเป็นแฟนกันมาคบกันอะไรอย่างงี้มันก็มีมาหลายหลายคู่แล้ว
ผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปเข้าถึงได้ง่าย คนก็แบบว่าเจอกันได้ง่ายอะไรเงี้ย
มินเชื่อว่าเป็นไปได้ รักแท้เกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกเวลาและทุกจังหวะ เพียงแต่ว่ารักออนไลน์เนี่ยมันอาจจะง่ายที่จะเจอรักปลอมๆแค่นั้นเอง รักออนไลน์มีเกิดขึ้นจริงได้ เพียงแค่อย่ารีบโอนไวไม่เอา เราอย่าโอน
เป็นไปได้ค่ะ เราอยู่ในยุคที่เราสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลได้ง่ายมาก ๆ ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเจอความรักใหม่ ๆ ในโซเชียลมีเดียค่ะ
ตีมองว่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ความรักไม่จำเป็นจะต้องด้วยวิธีไหนอะถ้าเราเจอแล้วเราถูกใจเราเขาเนี่ยทำให้เราสบายใจ สิ่งนี้แหละตีมองว่าสำคัญมากกว่า
คอยดูแลจะทำให้เธอต้องยอม เธอต้องยอมหยุดอ้อมค้อมฉันรู้ว่าเธอน่ะก็มีใจ